สวัสดีค่ะ
มาจากไหนเนาะยาย
มาคุกคันนี่แหละ
คุคันโอ้ดูยายตำหมากอร่อยอร่อยเนาะ สมัยเก่าเนาะยาย
ไม่เก่าไม่โบราณ
ครับ ยายเคยเห็นหลวงปู่สวงไหมยาย แต่ก่อนเอ๊ะ
โอ้ย เห็น
เคยเห็นไหม
เคยไอ้เต้าประเทศไม่จ้า
ไปบ้านแม่ด้วยป่ะ
เออเขาจังวิ่งจังไอ้เยยูเป็นคนงาน
โอ้ยายว่าเคยไปผูกเปลนอนบ้านยายด้วย ยายชื่ออะไรยายอายุกี่ปีแล้วตอนนี้ครับ
74แล้ว
74โอ้เลขรอตัวใหญ่
ยายบาน
7
ទៅសុំលោកតាលោកតាໄວចេញលើកណាក៏ឃើញលើកនោះលើខ្ញុំសុំឈោកលោកតាឡា
อ๋อ
ប៉ណ្ណឹងឲ្យខកនឹងឲ្យមែន
เคย
8 817
817เห็นเลยบ่ยายเห็นเลย817
អឺ
เห็นตรงไหนยาย
ជាក់เลย នឹងធូបអុចណា
น้องทุบอ๋อเห็นเลยไปขอหลวงปู่ให้เลย
អឺ
817 817หรือ 78 818
អឺ ទេ7អ8 1 7
ตัวเดียว
2 3ตัว
โอ้3ตัวเนาะ
817
817โอ้เลขเราใหญ่เนาะ
เรียกว่าแต่
แต่อายุยายก็เลขส่วนกันอายุยาย70
4
74
เออ
ยายอยู่บ้าน
อยู่บ้านโคกสูงศรีอุดมนั่นแหละ
โคกสูงศรีอุดมคุกคันนี่บ่
จ้ะคุกคันนี่แหละ คุกคัน เรานี่แหละ
คุกคันเราเนี่ยนะยาย
จังหวัดศรีสะเกษ
จังหวัดศรีสะเกษเนาะอันนี้ได้เดินทางมาที่
เออ
วัดพุทธอุทยานมาถวายกฐินนะยายเนาะ
จ้า นำคนสวยมาช่วยลูกเอาเธออันนี้อนุฟังเคยคนใหญ่มามีสักได้มีถือปลอก
อืม อ๋อจ้ะ
គេ ឯងវងไว้นะ
ช่วยเธอใบสีด้วยช่วยจัด
ទេ ណាគឺងុយរៀបពីគ្រួឯនោះ
อ๋อ
រៀបដៃភ្ញៀវចាស់ទឹមលោកเอาមក
คนปลอดใส่บัด
ไร
อ๋อลูกยายบ่
គេអាចអខំ
อืม
ក៏លេគេស្រីឯងប៉ុន្តែគេប្រុស
อ๋อใส่แต่ก็ปลอ
គេយាយ មិនដឹងធ្វើយ៉ាងណាក៏លែគេចាត់គេទៅ
เทียบปลอ จ้ะอ๋อจ้ะเป็นไรยายเนาะ
ហាមតែគេទៅគឺ
จ้ะ
ชอบចាស់គេទៅ
ยายเคยเห็นหลวงปู่สวงแล้วก็เคยไปปลูกเปล
เออก็เสียยายเอง
เกิดทายอย่างนั้นหลวงปู่สวงว่าอะไรบ้างยายตอนนั้น
ไปตอนนั้นน่ะ
ก็ว่าอะไรบ้างหลวง
ลูกยายผู้หญิงคนหนึ่งอ่ะ
จ้ะ
มันจะกินข้าวกินอะไรจะมันกำลังจะออกไปโรงเรียนเนาะ หลวงตาก็มานี่ก่อน มันก็ อยากจะเรียกมานี่ก่อนลูกมาหาหลวงตาสิ ไปก็หลวงตาเปิดกระโปรงเขียนเต็ม
แรงไม่เคยเป็นตั้งแต่เราเจอหลวงปู่สวงไหว้หลวงปู่สวงแข็งแรงเนาะ
ไงนอกใหญ่หักเงือบ
เกือบตายแล้ว
นี่ ตัว
เป็นอะไรยาย
หักเงือบพอบางปูนเตาตาอันรอเสียบางอัน นี่ก็ ตอนโนสกิ ตอนเพชรปลูมาบอกคำดังเทียนำเอ็มเลิง
โล อืม
ในคิววัดความดันทางน้ำเลิงน้ำเลิงจรอกสายใหญ่บังหมด
จรอกสายยายในปากเลย
ยายสาวงับจุดนี้ ปันสติยายเนา ยายกันคิดมันก็น้องจัดตาอ่ะ บัดสันตา ยายเกิดบนเนาเดียเคยมีลูกตาเป็นเรลูกตาก็ยายเจียละบัดสันตา อ่ะเป็นไงก็อ่ะต้องมันสดายเด้
อืมครับ
คุณแม่คุณเอาคุณลูกตาคุณลูกครู
อืมครับ
ตึกอ่ะ จุนตะเสดเลยปู่ จุนตะเสดมันทาสอบโรงพยาบาลทาสอบ ทุนตะอาทางด่วนไปกรุงเทพนะ
ครับอืม
กี่บังใหญ่ทุกข้างกระบาล โอ้ยทุ่มบังทุก ยายมันทาสอบทาเดิมดำตรากินละสลักไอ้เคยบวน โอ้ดำตราเตอบังอันตุกตา
โอ้
แต่เรื่องวัวเราดูมันใหญ่นะ
จ้ะยายก็ ไม่เป็นไรเลยทีนี้
คือบารมีลูกเอาไว้
ฟื้น บารมีหลวงปู่สวงช่วยตอนนั้นอืม
จ้า นี่ก็บานยบใหญ่ใจเต่าอย่าพลึงใจเต่า
เรื่องใจเนาะ
คือดำเดิมเนี่ยนะละออบเลยคนลงสุดเพนก
อืม
สมอเงียบเปี้ย ก็ ใหญ่ก็มันก็นึกมามวยที่ใหญ่เนี่ยโอ้จะเธอละอเมียนท่าที่ดำเดิมไอ้ละอเลย สมาวมวยตรงเกิด
จ้ะ
ละอละอ ใหญ่ก็ดองเอลมือตัวเอง เคยปีนอยู่
เคยไปยกยายอ๋อ
ដល់នេះហាក់វិញមកជូនមកគុខានវិញដល់ថ្ងៃជូនមកគុខានកូនឡៃធ្វើរឿងឯនោះរត់មួយដឹកយាយមកដល់គុខានមុន
จ้ะ
មកដល់ក៏ទុកហង ICU យាយថ្មីភ្នែកទៅមួយឆកមុខទេ មនុស្សនេះស្រី បកក៏បាត់ទៀតថ្មីទៅទៀតមកពីរណងមុខ
อืม
យើយាយក៏យើថា
เออเหมือนกับ ตายแล้วเกิดใหม่เลยยาย
តែរឿងថា
ไอ้ก็เรื่องอ๋อ
ដែលនេះក៏យាយថា បើសិនថាមនុស្សជាក៏ឲ្យនៅរសាខ្ញុំ បើមនុស្សជោក៏ឲ្យលោកតាយកចេញទៅឆ្ងាយទៅកុំឲ្យខ្ញុំមកបៀតខ្ញុំឲ្យ ខ្ញុំជាល្អតាំងពីឡូវនេះថ្ងៃនេះតទៅ ជួយទៅស្នេហ៍លោកអោក្រមភ្លឺ
อืม เคยเราเลย
លោកបញ្ញ
เป็นพระ
ស្គាល់នឹងលោក
อืมเป็นพระอ๋อ
ចា
ยายใส่สร้อยคออะไรเนี่ยที่คอ เรียนหลวงปู่ไหม
តែยังพูดไม่เตี้ย
โอ้หลวงปู่อยู่บ้านไม่ได้มานี่เรียนองค์อื่น
นี่สารกา
โอซาลิกา อืมยาย แต่ท่าน
เห็นสวยก็เลยเอามาใส่
แต่เรียนหลวงปู่ทรงอยู่บ้าน
อยู่บ้าน
ไม่ใส่ อ๋ออยู่บ้านไม่ใส่อันนั้นรุ่นไหนหลวงเรียนที่บ้าน
ตอนนั้นน่ะตานี่พอหลวงพ่ออยู่กุฏิตรงนี้เล็กๆเนาะ
ไม่ได้จะ อืม
ยายมาตั้งแต่เป็นป่าเนาะ ทางคนเดินแค่นี้
จ้ะอืม
มาเอากวาดใบไม้ทางป่าทางอะไรกับหลวงตาเรื่องเละ
ครับ โอ้แสดงว่ายาย
ยายบุกเบิกมากับ หลวงตาเลย
หลวงตาเลยมาตั้งแต่แรกเลยยาย
ไม่หรอกหลวงตามาอยู่ก่อน
ตามอยู่ก่อนเรามาช่วยบุกเบิก
เออแต่ยังไม่มีอะไรหรอกตาอยู่กุฏิเล็กๆตรงเนี้ย
หลวงตา
เป็นป่าหมดเลย
ก็ ยายไปขอเลขหลวงปู่สวงหลวงปู่สวงให้เลขอะไรนะเมื่อกี้ไม่ได้จดนะครับ ยาย
817
817เลขยาย817ด้วยทุกคนนะครับ817แล้วก็อายุยายก็74ปี
อืม
แข็งแรงนะครับ74ปีแข็งแรง ตำมาเคยเห็นหลวงปู่สวงด้วยนะครับเคย หลวงปู่สวงปลูกเปลที่บ้านยายด้วยนะครับ
แล้วก็ไป
ยายชื่ออะไรนะครับยาย
ชื่อยายเมา
นะเมา
ยายเมา
ยายมาเนาะ
ยายเมา
ยายเมา เมานะมา
เมาก็ด้านเมาก็ด้าน
ยายเมานะครับทุกคนนะ
อยู่บ้านศรีอุดมจ้ะ
ปาสีดมอาขอบคุณคุณยายมากเด้อจ้า
จ้า
สาธุสาธุยายครับผม
จ้า
เจ้าก็โชคก็เรียบเนาะ
จ้า
ให้ร่ำรวยเลขหลวงปู่ค่อยแม่นๆที่บอกยายเด้อจ้า
ไปบ้านเกิด เออแม่นทุกอย่างที่ได้
นางรำจิตอาสาทุกคนนะครับใครมีเส้นมียานก็รำ ถ้าได้รำแล้วก็เกิดความสบายใจขึ้นนะครับนี่เป็นเรื่องความเชื่อส่วนบุคคลเนาะ ยายไม่ไหวแล้ววางแล้วครับ พากันบูชาข้าวหลวงปู่นะครับ ที่เคยปลูกที่กระท่อมไหนหม้อหลวงปู่ ท่านปลูกที่กระท่อมไหนเนาะ ข้าวหลวงปู่ ท่านเคยปลูกที่กระท่อมไหนเนาะนี่ สถานที่ เลยท่านก็บูชาเอาไปนะครับ
ต้องกระนับกับกระนับ จ้าเคยตัดกำนับ
บาท ท่านบูชาเอ้ยท่านไป มาจากตรงไหนเนาะนี่สวยดีเนาะข้าว รอตะบัด
เอาไปใส่ตรงไหนเนาะ มาจาก ถามนี่เลยค่ะ มาจากบัวเชษจ้า
บัวเชษบ่
จ้า
ยามจะบัวเชษโตนาบัวเชษ
ฮะ
โตตราบัวเชษบัด
ตาปิม
ตาติม
ติด
ตาปิม
อำเภอเนี่ย
อ๋อจ้ะ ก็มาที่นี่นะครับ บวงสรวงหลวงปู่สวงทุกคนนะครับ หลวงปู่สวงองค์ใหญ่นะครับ ตัวเลขนะครับ FC ตัวเลขนะครับ เราที่เห็นนะครับพวงมาลัยมันจะที่ถวายบวงสรวงเมื่อกี้นี้นะครับ มี5พวง5แล้วก็มา3แล้วก็มา1นะครับ5 3 1แล้วก็5 1 3ก็ได้นะครับแล้วแต่นะครับ หรือว่าตีเป็น0นะครับปกติเป็น0ก็จะเป็น0ทั้งหมดมีกี่พวงนะ5มี3แล้วก็มี ปกติเอานะครับ5แล้วกับ3ก็เป็น8พวง9พวง90นะครับเป็น90ก็ได้นะครับเป็น2ตัว90ก็ได้แล้วแต่คุณผู้ชมนะครับ เป็นแนวทางเด้อนะครับ ตัวเลขก็ประมาณนี้นะครับเลขบวงสรวง นะครับนี่คนก็รอบวงสรวง เราปูด <laughs> ได้ข้าวไปนะครับ